มันเจาะอีกแล้วพี่น้อง ผลหน่วยงามๆ สองสามหน่วยน่ะเจาะหมดแล้ว แต่เสียดายคักว่ะ หน่วย 4 กิโล 3 กิโล โอ้โห เห็นร่องรอยบ่จ้าเพื่อนๆ นั่น หน่วยนี้ก็เจาะเรียบร้อยแล้ว สังเกตเบิ่งต้นใดที่อยู่ริมแดน บ่ได้ขายดอกปีนี้ หมด ไม่เหลือ ปีที่แล้วต้นนั้นบ่ได้ขายเลยจ้ะ หมดไปเป็นหมื่น เจาะหมดเลย น่าเสียดายมากๆ เลยจ้ะ ลูกเต็มต้นอยู่นั่น นั่นก็น่าสิฮอยเจาะแล้วนั่น เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ เขาไต่มันต้นไม้ใหญ่ เขากระโดดลงมาใส่ได้เนาะจ้ะ มื้อนี้แม่นันเข้ามาในสวนก็สิเฮ็ดงานหลายอย่างเนาะจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาย้ายหัวสปริงเกอร์ออกมาปักไว้เหมือนเดิม เพราะว่าพ่อบ้านสิมาหว่านปุ๋ยเพื่อเร่งให้ลูกทุเรียนเบ่งพู เพราะว่าเขาใกล้สิสุกแล้ว น่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายหรือว่าครั้งสุดท้ายเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่หลังไปกว่านี้ เวลาทุเรียนจะสุก มันก็สิเฮ็ดให้เนื้อทุเรียนของเฮานี่เขียวขึ้นมา บ่สุกง่ายเนาะจ้ะ แม่นันสิย้ายหัวสปริงเกอร์ออกมาปักเนาะ มาปักไว้แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาหว่าน แล้วเราก็รดน้ำให้ปุ๋ยละลายทันที ในสวนของเราเราจะทำสูตรนี้ แต่ที่อื่นเราไม่รู้เนาะ ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮาสิหว่านปุ๋ยออกมาบริเวณปลายทรงพุ่มพี้เด้ เฮาสิบ่หว่านบริเวณโคนเด้ เพราะว่าที่โคนของเขาไม่มีรากที่ว่าจะ รากฝอยที่จะดูดอาหารเนาะ กินอาหารเนาะ รากฝอยของเขาจะออกมาบริเวณทรงพุ่ม ทรงพุ่มยาวไปถึงไหนเขาก็จะออกมาถึงตรงนั้นเลย เฮาก็สิหว่านบริเวณปลายๆ นี่เนาะจ้ะ สิบ่หว่านบริเวณโคน เพราะฉะนั้นการปักเสาสปริงเกอร์ก็ต้องปักให้ห่างมา เพราะว่าต้องการให้น้ำพุ่งรดละลายปุ๋ยให้หมด ต้นนี้ก็ยังบ่ทันได้ปักเนาะจ้ะ ยังปักไม่เสร็จ แม่นันก็สิย่างปักไปจนกว่าสิเสร็จเนาะ สำหรับต้นเล็กๆ แบบนั้นนะบ่ต้องเนาะจ้ะ เพราะว่าต้นเล็กเราไม่ได้ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยก็ให้คนละสูตร แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันให้เนาะจ้ะ จะให้เฉพาะต้นที่หน่วย เป็นหน่วยติดหน่วยเนาะจ้ะ เพราะว่าต้องการให้ปุ๋ยเฉพาะพวกหมู่นี้ก็สิเอาออกมาเหมือนกันทุกต้นเลย จนกว่าสิเสร็จภายในแปลงนี่แหละจ้ะ แม่นันปักเสาสปริงเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเดินวนเวียนรอบสวนอยู่นี่แหละ บางทีก็เคาะถังบ้าง สารพัดแหละ เพื่อที่จะให้กระรอกตกใจกลัว นี่แหละ ช่วงนี้วิถีชีวิตประจำวันก็จะอยู่แบบนี้จ้า ไปจ้า ผู้ใดว่างมาซอยไล่แหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ไปไล่กระรอกนำกัน ปู้นเสียงไล่กระรอกดัง มันยังบ่ตื่นยังบ่ย้านเด้เพื่อนๆ